รถไฟที่แสง
ก็จะเป็นภาพ ภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ
สิทธิประโยชน์ที่ทหารใหม่จะได้รับ 3. เพื่อลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมและสร้างภาพ ที่จุดสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพบก
เรียน ผู้อำนวยการกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่3สถานีที่ สวัสดี ญาติพี่น้องและน้องๆทหารใหม่ที่รักทุกนายครับ กับผมพันตรีสงกรานต์สายตั๊ก นายทหารฝ่ายยุทธการและการกระบวนการทางแพทย์ก็คือตรวจโรค แล้วก็เป็นการตรวจ
โอเค ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่า ลักษณะ งานเป็นเช่นไร นะครับ ก็อยากให้
จะได้เท่ากันหมดเหมือนกันหมดนะครับ ขออย่าได้ไปขยับขยื่นนะครับเดี๋ยวพอเช็คน้องเขาขึ้นมานอนจริงๆได้มานอนจริงๆของมันจะไม่ครบนะครับ นะครับ แล้วทำเหมือนกันครับ นะครับเราจะได้รู้ระยะต่อระยะเคียงนะครับแล้วเราจะได้เช็คยอดกันว่าเรามีกันกี่คน
ครับ น้องมีความรู้สึกยังไงครับเมื่อได้เข้าก้าวมาสู่ในรั้วทหารวันแรก
ตอนนี้รู้สึกดีครับไม่กังวลอะไรเลยครับก็คิดว่าจะทำทุกอย่างที่ทางกองได้ให้มอบหมายให้ครับให้เต็มที่ที่สุดครับ
ความรู้สึก อืม
มีกังวลมีอะไร
ความรู้สึกตอนนี้ไม่กังวลอะไรเลยนะครับตอนแรกถามว่ากังวลไหมก่อนจะเข้ามาก็มีนิดหน่อยครับแต่พอได้มาเจอเพื่อนเจออะไรได้เข้ามาทานข้าวมื้อแรกแล้วเรียบร้อยก็รู้สึกดีครับดีขึ้นมากครับตอนนี้ก็สบายใจครับ
รู้สึกภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจมากด้วยครับตอนนี้ก็ภาคภูมิใจที่ตัวเองเนี่ยได้มายืนในจุดที่คนเนี่ย ส่วนน้อยที่จะได้มาอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เข้ามาอยู่แล้วผมก็เลยจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ได้ มายืนอยู่จุดนี้ครับผม
ครับ
แล้วทาง
อ๋อส่วนแม่เหรอคะ
อืม ครับ
แม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจเหมือนที่เขาพูดอะค่ะเพราะว่าเป็นการรับใช้ชาติเนาะไอ้ความรู้สึกกังวลน่ะไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะครับ
ความภาคภูมิใจ แม่ทุกคนก็ต้องอยากให้ลูกอยู่จุดนี้อยู่แล้ว
ครับ
รับใช้ชาติเนาะ ไม่รู้สึกอะไร
แล้วก็ รู้สึกกังวลอะไรไหมครับเวลาเห็น social อะไรที่แบบว่า
อ๋อไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
ไม่เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนลูก
แล้ว อ๋อ
จับได้แล้วก็คือไม่เลยค่ะก็คือดีใจมาก
แล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมี LINE มี LINE กรุ๊ปของอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตข่าวสารให้กับทางญาติได้ทราบตลอดก็คิดว่าโอเคครับทางญาติก็จะได้ลดความกังวลไปได้จุดหนึ่งด้วย
โอเคครับครับ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับน้องมีความรู้สึกยังไงครับเมื่อได้ก้าวมาสู่ในรั้วของทหาร
ตอนแรกก็กลัวนะครับผมตอนที่ว่าจับได้ใบแดง แต่พอเวลาผ่านไปมันก็เริ่มหายกังวลละ นะครับเราก็คิดว่ามาหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ มาเป็นมาทำหน้าที่รั้วของชาตินี่ครับผม
ครับแล้วทางคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกยังไงครับที่น้องได้เข้ามาสู่ในรั้วทหาร
ในส่วนพ่อนะก็รู้สึกดีใจนะที่ลูกชายได้มีโอกาสได้เข้ามารับใช้ชาตินะอยู่ในกรมทหารนะในส่วนตรงนี้ก็ในความรู้สึกของพ่อจริงๆก็อยากให้ลูกเป็นทหารอยู่แล้วนะครับก็ เป็นโอกาสดีนะที่ ลูกได้เข้ามาอยู่ตรงนี้
แล้วคุณแม่
ค่ะสำหรับคุณแม่ก็ตอนแรกก็จะกังวลนิดนึงนะคะในส่วนของที่ว่าอาจจะมีการ ทำร้ายร่างกายหรือว่าการซ้อมอะไรกันนะคะแต่พอมาถึงในจุดเนี้ยมาได้ฟังผู้บังคับบัญชาเขาพูดขึ้นมาก็ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วค่ะ
สบายใจ ครับ โอเคครับ
ครับผม
โอเค